เฮ้ยคนดัง สวัสดีค่ะคนดัง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้เรามาเที่ยวที่อะไรนะช็อกโกแลตวิวเขาจะเขาจะทำเป็นธีม ฮาโลวีนนี่นี่นี่เจอแฟนคลับฉันทั้งนั้นเลย
แฟนคลับค่ะ
รักนะคะรักนะคะ รักนะคะคุณผู้ชมเห็นไหมแฟนคลับฉันน่ะเด็กๆทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้ยหล่อมากเลยครับผมอ่ะ เขาเขินเขาเขินเขาเขินสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ได้ค่ะ อ้าวโหมาแล้ว รักนะคะรักนะคะน่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวนะ อะไรลูก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาค่ะ
ค่ะเซลฟี่หน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะจะพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศของช็อกโกแลตวิวเรื่องในวันฮาโลวีนนะคะมาดูผีตัวนี้ นี่ค่ะ ฮัลโหล สบายดีไหม <laughs> ไม่มองหน้าฉันเลยนะเธอมองหน้าฉันหน่อยสิว้า <laughs> ลูกโป่งเข้าตา ลูกโป่งเข้าตา <laughs> สวัสดีจ้ะเธอ สวัสดีจ้ะสบายดีไหมจ้ะเธอสบายดีไหม เนี่ยเขาไม่คุยกับฉันเลยสบายดีไหมจ้ะเธอ สบายดีไหมจ๊ะ <laughs> นี่ค่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันค่ะคุณผู้ชม <laughs> นี่ค่ะบรรยากาศแล้วดูซะเนี่ย นี่ค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมดูสิ <laughs> น้องเนยน้องเนย นี่นี่คู่แข่งน้องเนยค่ะคู่แข่งน้องเนย <laughs> คู่แข่งน้องเนยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเดี๋ยวไปดูตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพาดูรอบๆบรรยากาศรอบๆเลย นี่ค่ะนี่ค่ะ สวัสดีเพื่อนรักสวัสดีเพื่อนรักสบายดีไหมครับ <laughs> รักนะรักนะ <laughs> เอามาดูรถคันนี้ค่ะ มาดูรถคันนี้สวยไหม รถคลาสสิกรถคลาสสิก รถคลาสสิกค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ นี่ คือช็อกโกแลตวิวเขาชอบเอารถคลาสสิกมามาโชว์ นี่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมีเรือแล่นตรงนี้นะคุณผู้ชมเนี่ยมีเรือแล่นตรงนี้ คุณแม่พามาเที่ยว วันที่สามสิบเอ็ดตุลาวันวันฮาโลวีนและช็อกโกแลตวิวเนี่ยอยู่ที่นวมินทร์กรุงเทพนี่แหละค่ะเขาจะจัดงานเสียค่าบัตรผ่านประตูคนละร้อยห้าสิบ นี่มากับตากล้องสองคนบัตรสามร้อย นี่นี่ขึ้นไปถ่ายข้างบนก็ได้นะ เนี่ย
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
เร็ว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 ถ่ายรูปกับนี่นี่
อ่านี่ค่ะ
ถ่ายรูปกับคุณป้าก่อนเร็ว
ขอบคุณค่ะ นี่นี่นี่เพื่อนรักอยู่นี่เพื่อนรัก สบายดีไหมเพื่อนรักนี่เพื่อนรักอยู่นี่ค่ะ เพื่อนรักอยู่นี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 ่มาถ่ายนี่เลยตะกล้อง นี่ เป็นไงเพื่อนรัก
เดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนได้ นี่คนนั้น
พาคุณผู้ชมมาเที่ยว ช็อกโกแลตวิวนี่นี่ เพื่อนรักนั่งอยู่นี่ค่ะเพื่อนรัก <laughs> รักนะรักนะ <laughs> นี่นี่เพื่อนรักอยู่นี่เพื่อนรักอยู่นี่ นี่นี่เดี๋ยวเรือเขาจะออกแล้ว ขอโทษค่ะ เนี่ยเรือเรือ เรือกำลังจะแล่นออกแล้ว นี่นี่ เดี๋ยวแม่ไปหาน้ำกินก่อนหิวน้ำมาก บัตรไม่รู้แลกน้ำได้หรือเปล่าหิวน้ำมาก บัตรแลกน้ำได้ไหมบัตรอ่ะ
แลกจ้ะแลกน้ำได้หนึ่งขวด
เอาสองขวดมีบัตรสองใบ มีน้ำอะไรบ้างเป็นกระป๋องได้ไหม
เป็นกระป๋องเป็นน้ำเปล่าเป๊ปซี่เซเว่นอัพพวกนี้ค่ะคุณลีน่าอันนี้เอาอะไรนะลูกเอา
เอาเป๊ปซี่สองกระป๋อง
จ้ะทุเรียนไม่ได้ค่ะลูกค้าค่ะคูปองเลข
อ่ามะนาวมะนาวอันหนึ่ง
มะนาวไม่มีค่ะลูก
เป็นนี่ไงเขาชี้มะนาว
เลมอนเลมอน
เอาสองสองกระป๋องเลยแม่หิวน้ำมาก จะไลฟ์สดไง แกะให้แม่หน่อยจะกินเลยหิวน้ำมาก
อันนี้เลมอนนะคะ
แกะให้แม่หน่อยแกะให้แม่หน่อยแล้วใส่หลอดให้แม่หน่อย
ใส่หลอดไหมคะ
ใส่ใส่ใส่ให้หน่อยหิวน้ำมาก
เปิดแล้วใส่หลอดเลย
เขาไลฟ์สดอยู่ไง แม่หิวน้ำพูดแล้วมันหิวน้ำ มาแกะตะกล้องด้วยแกะตะกล้องด้วยเขาไลฟ์สดอยู่
สามสามรสชาตินะคะลูกค้า เดี๋ยวเลือกได้แล้วบอกนะ สตรอเบอรี่หนึ่งวานิลาหนึ่งค่ะ ไม่ใช่
คุณผู้ชมคือบัตรร้อยห้าสิบเนี่ยคุณผู้ชมมาแลกน้ำได้หนึ่งกระป๋องเอาบัตรที่เราเข้าประตูอ่ะจ่ายค่าผ่านประตูร้อยห้าสิบมาแลกได้คนละกระป๋อง หรือจะเอาเป็นไอติมก็ได้ เนี่ยคุณผู้ชมดูบรรยากาศของเรือลงไปถ่ายรูปได้ เดี๋ยวจะพาไป นี่นี่เข้าสะพานนี้ก็ได้เนี่ย สะพานนี้มาถ่ายรูปก็ได้ เนี่ย คุณผู้ชม นี่ เดี๋ยวจะพาไปบ้านนี้ <coughs> บ้านผีนี่บ้านผี ใช่ไหมบ้านผีใช่ไหม ทางออกเท่านั้นออกเข้าไม่ได้ เป็นทางออกเท่านั้น นี่ให้เข้าทางนี้ค่ะคุณผู้ชม เข้าทางนี้แล้วออก
อะไรนี่มาเข้าไป
เข้าไปเข้าไปเข้าไปไปพิสูจน์ ความน่ากลัว จะหัวใจวายตายหรือเปล่าก็ไม่รู้ หัวใจจะวายตายหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เออ นี่ค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชม <laughs> พี่เขาเดินไปทางโน้นเหรอ ว้า อุ้ยคุยหล่นคุยหล่น นี่ นี่ค่ะคุณผู้ชม เนี่ย อุ้ย อุ้ยเราเดินไปตรงไหนอะ ออกตรงนี้ได้หรือเปล่า ออกออกต่อออกตรงนี้เข้าไปดูอีกเหรออุ้ย มีอีกเหรอ ว้า ว้าแต่ในนี้ไม่มีคนเลยอะ ว้าย ว้า ว้าว ว้าว เฮ้ย หมดแล้ว ว้าว ออกตรงนี้ ว้าว ว้าว กูกลัวผี ได้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
Can I take a
Yes yes you're welcome you're welcome. <laughs> Thank you you're welcome. อ่ะ <laughs> อ่า thank you thank you you're welcome. Thank you thank you thank you. Yes you're welcome you're welcome thank you. คุณผู้ชมโอ้ยตื่นเต้นเร้าใจ อันนี้ต้องเข้านะอันนี้ต้องเข้านะเข้าไปแล้วมันจะพบกับความตื่นเต้นเร้าใจนะ นี่โห สุดยอดนี่นี่เพื่อน เพื่อนรักถ่ายเพื่อนรักหน่อยถ่ายเพื่อนรักหน่อยเพื่อนรักสบายดีไหม สบายดีใช่ไหม ไปเกิดไหนยัง ไปเกิดแล้วหรือยัง <laughs> นี่มาดูเพื่อนรักฉัน เพื่อนรักสบายดีไหมเพื่อนรัก มันนี่ค่ะโอ้โห บรรยากาศคุณผู้ชมดูสิ เนี่ยเข้ามาในนี้ถ่ายรูปก็ได้นะ มากินข้าวกับผีก็ได้นะ เนี่ย <laughs> โอ้ย กินข้าว มันมีเครื่องดื่มจะถ่ายไม่ได้เนี่ย มีเครื่องดื่มโชว์
ขออนุญาตถ่ายรูปด้วยได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
ขอถ่ายรูปให้หน่อย
<laughs> อันนี้บางอันนี้บาง
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะเพื่อนรัก สบายดีไหม ไปเกิดแล้วหรือยัง ยังไม่เกิดเหรอแล้วเมื่อไหร่จะเกิดเพราะว่ายังไม่เกิดค่ะ เมื่อไหร่จะไปเกิดจ๊ะ นี่นี่นี่ คุณผู้ชมดูแต่เนี่ย นี่นี่มาถ่ายข้างหน้า อันนี้ดูถ่ายที่รถหรือยัง ที่รถอ่ะเดี๋ยวมาถ่ายข้างหน้า เพื่อนรักไปเกิดแล้วหรือยัง ฮะ อ๋อนี่ไง
Floating above the ground, but
<laughs> นี่นี่ เป็นยังไงเธอสบายดีไหมไปเกิดแล้วหรือยังเนี่ยดูสิเนี่ย แล้วตากล้องไปไหนเนี่ยเดี๋ยวดูสิเนี่ยออกกำลังกายเลยเธอ <laughs> นี่ อันนี้มันห้องน้ำนี่ใช่ป่าวะ เดี๋ยวไปร้านอาหารน่ะ ลงตรงนี้ก็ได้ไปร้านอาหารพอดีเลย ฝนตกเหรอ โอ้ยก็เนี่ยคุณผู้ชมดูบรรยากาศ สวยมากบรรยากาศสวยมากเป็นน้ำตก เนี่ยเข้ามาในนี้ <laughs> เราเคยถ่ายไปแล้ว ดูผีเสื้อแต่คุณผู้ชมสวยมากเขาจัดสวนได้สวยมากเนี่ย ถ่ายรูปถ่ายคลิปสวยมาก <coughs> เนี่ย เห็นไหมคุณผู้ชมสวยมาก ดูแต่ก็จัด นี่ ไม่เคยหล่น นะไปดูเรือนั้นน่ะเรือ ไปดูเรือ
ไปไปไป อันนี้เด็กมันชอบ
เนี่ยถ่ายที่เรือเลยถ่ายที่เรือ สวัสดีค่ะมาไลฟ์สดไลฟ์สดให้ลูกเพจดู นี่ยืนถ่ายตรงนี้เลยจะได้ภาพ นี่ จบที่ตรงนี้ ได้ภาพหรือเปล่าดูตรงนี้ คุณผู้ชมที่นี่ช็อกโกแลตวิวเขาเพิ่งจัดงาน ฮาโลวีนค่าบัตรคนละร้อยห้าสิบแล้วแลกน้ำได้ด้วยนะคนละหนึ่งกระป๋องเนี่ยเขาก็จะเอาพวกมาสคอตเนี่ยมาเต้นไงเด็กๆก็ชอบช่วงนี้ปิดเทอมผู้ปกครองก็พาเด็กมาเที่ยว แล้วลำใหญ่ถ่ายเห็นไหมมาเด็ดมาเดินมา บางช่วงให้คนดูก็ได้เห็น ได้ค่ะ คุณค่ะ
ถ่ายรูปด้วยเลย
ได้ค่ะ
แป๊บนึงนะคะ เอ้าหนูเปิดแฟลช ค่ะเขา
ขอบคุณค่ะ ไปเดี๋ยวไปถ่ายอย่างอื่นเดี๋ยวไปถ่ายอย่างอื่นเดี๋ยวมันจะยาวไป อันนี้เมื่อกี้เราเพิ่งเดินมาใช่ไหม บรรยากาศดีอ่ะคุณผู้ชมมันมาดูกันเนี่ย เนี่ยสวยมากเห็นไหม <coughs> เนี่ยบรรยากาศดีมากเลยแล้วก็ดูมีน้ำพุนี่มาถ่ายทีนึง สบายดีไหมจ๊ะเธอสบายดีไหมจ๊ะนี่จ้ะ เดี๋ยวเราไปตรงนู้นเดินขึ้นสะพานไปเลย
ขออนุญาตนะคะ
ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปทางนี้ ถ่ายถ่ายนั่นเลยเนี่ยเห็นผีบนนั้นไหม เนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะ นี่ไปดูไปดูรถคันนี้รถคลาสสิก อันนี้รถพระเจ้าเหา เนี่ย คือช็อกโกแลตวีเขาจะเอารถคลาสสิกเนี่ยมาโชว์แบบรถแบบ สี่ห้าสิบปีร้อยปีอย่างเงี้ย เนี่ยซึ่งมันไม่มีแล้วตอนนี้น่าจะนำเข้าจากต่างประเทศ คือเขาเขานำเข้าจากต่างประเทศเนี่ย อ่าลงตรงนี้ อุ้ย อันนี้ของจริงเหรอ พี่ของจริงหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ของปลอมเหรอ ของปลอมหรือของจริง ของปลอมเหรอ มันน่าจะของจริงนะ อืม สวัสดีค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมดูสิ นี่นี่นี่
你们去哪里？
นี่ <laughs> มาดูรถมาดูรถคุณผู้ชมมาดูรถ เขาจัดเนี่ย นี่รถพระเจ้าเหาคุณผู้ชมแต่อันนี้น่าจะนำเข้าจากต่างประเทศแหละ ในไทยคงไม่มีอ่ะเนี่ยนำเข้าจากต่างประเทศเนี่ย ใช่ไหม ถ่ายบรรยากาศแล้วก็จบเลยอันนี้เมื่อกี้เราเข้ามาทางนี้ใช่ไหม อ่าให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศค่ะช็อกโกแลตวิวฮาโลวีน เมื่อกี้เราออกจากตรงไหนจำได้ไหม อ๋อนี่ไม่ใช่นะนี่เราถ่าย ที่ว่าจะออกไปตรงที่ขายตั๋ว <coughs> สวัสดีค่ะ โอ้ขายดีมากเลย ของเล่นก็ขายดีมากเลยคุณผู้ชม ขายดีมากเลย เอาละค่ะ พามาชมแค่นี้ถ้าอยากมาดูเองก็บัตรใบละร้อยห้าสิบเปลี่ยนน้ำได้หนึ่งกระป๋องด้วยช็อกโกแลตวิลนวมินทร์ค่ะคุณคุณผู้ชมกรุงเทพ